สวัสดีค่ะ ก็พบกับเชอรี่เหมือนเดิมนะคะ ผ่านช่องทาง I am in USA ค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวกันเป็นประจำเหมือนเดิมนะคะ ข่าววันนี้เป็นของวันที่ 18 มกราคม ปี 2022 เรื่องราวก็จะเกี่ยวกับปัญหาที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องเจอกับการไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จะเห็นว่าชั้นวางของเนี่ยว่างเปล่าอีกครั้งหนึ่ง เป็นเวลา 2 ปีกว่าแล้วนะคะ ที่เราอยู่กับโรคระบาดใหญ่ของโควิด -19 การหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานเรื่องของท่าเรือ การขาดแคลนคนขับรถบรรทุก และก็อื่นๆอีก สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะ เหมือนจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น แต่ว่าสายพันธุ์โอมิครอนนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยกลับมายืนอยู่จุดนี้ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น มีผลกระทบกันอย่างไรบ้าง และสาเหตุมาจากอะไรไปฟังกันค่ะ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ สถานการณ์การระบาดของโควิดสายพันธุ์โอมิครอนนะคะทำให้หลายๆพื้นที่ทั่วทั้งสหรัฐ จะเห็นว่าชั้นวางของเนี่ยว่างเปล่า แล้วก็ของหมดสต็อก ทางสื่อโซเชียลมีเดียก็จะเต็มไปด้วยการโพสต์รูปภาพนะคะ ตั้งแต่ครีมชีสเบเกอรี่แผนกเนื้อสัตว์ ไปจนถึงกระดาษชำระน้ำผลไม้สำหรับเด็ก แล้วก็อาหารสัตว์ของหมดสต็อกค่ะ จากรายงานข่าวนะคะ เช้านี้ก็บอกว่าการขาดแคลนเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องมาจากผู้คนติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนที่มาพร้อมกับสภาพอากาศที่เลวร้าย อย่างพายุหิมะของฤดูหนาวด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ไปจนถึงไฟป่าที่โคโลราโด ทำให้เกิดการติดขัดเรื่องของเส้นทางคมนาคมการขนส่ง สินค้าหลายๆรายการนะคะ หมดสต็อกไปและแน่นอนว่าถ้าคุณเป็นผู้ซื้อนะคะ เมื่อคุณเห็นของเหลือน้อย ก็จะเป็นเรื่องปกติที่คุณต้องซื้อของมากกว่า1ชิ้นตุนไว้ แล้วก็ยังบวกถึงการกักตุนสินค้าจากบริษัทหลายๆเจ้าอีกด้วยค่ะ คลื่นของสายพันธุ์โอมิครอนนะคะทำให้เกิดปัญหาการขาดคนงานทุกคนป่วยติดเชื้อง่าย ต้องกักตัวนะคะ ซึ่งถ้าคุณติด1คนก็มีโอกาสที่คนในครอบครัวคุณก็จะติดด้วย หรือจะต้องกักตัวตามมาด้วยค่ะ และปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็โยงไปถึงแหล่งสินค้าต่างๆในภาคการผลิต การขนส่งคนขับรถบรรทุก การจำหน่ายอาหารนะคะ และไม่ใช่แค่ปัญหาในประเทศเท่านั้นที่ทำให้ของหมดในซูเปอร์อย่างในประเทศจีนแล้วก็สหราชอาณาจักรนะคะ มีโรงงานหลายแห่งเนี่ยปิดตัวอีกครั้งหนึ่ง จึงทำให้มีการสั่งซื้อส่วนผสมอาหาร แล้วก็สินค้าบางชนิดที่นำเข้าสหรัฐเนี่ยต้องล่าช้าออกไปอีกค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย 18 รัฐในสหรัฐอเมริกานะคะ เขาบอกว่าพบการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรียลิสเทอเรียนะคะ ในผักผลไม้ ซึ่งอาจจะทำให้คุณมีอาการคลื่นไส้ มีไข้ ปวดกล้ามเนื้อ หรือว่าปวดหัวนะคะบางรายเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการเหมือนคล้ายๆไข้หวัดใหญ่นะคะ แล้วก็ยังทำให้เกิดการติดเชื้อที่ร้ายแรงถึงแก่ชีวิตได้ ซึ่งตามรายงานของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคนะคะ พบว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว 3 ราย แล้วก็มีผู้ที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก 22 รายค่ะ สำนักงานอาหารและยานะคะเขาได้ออกประกาศเรียกคืนสินค้ามากกว่า10รายการไปแล้วนะคะ ซึ่งปัญหาทั้งหมดนะคะมันก็เชื่อมโยงรวมกันนะคะรวมกับอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นทำให้ครอบครัวชาวอเมริกันต้องทานอาหารที่บ้านกันมากขึ้นนะคะ จากรายงานข่าวตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าสหรัฐมียอดจากร้านค้าปลีกพุ่งขึ้นสูงกว่า 8% ถึงแม้ว่าบริษัทต่างๆเนี่ยพยายามที่จะวางสินค้าให้เต็มนะคะในช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็ตามค่ะก่อนที่จะมาถึงวันนี้นะคะทาง CDC เขาก็เห็นแล้วว่าสิ่งแรกที่เขาเจอก็คือในโรงพยาบาลนะคะมีเจ้าหน้าที่หมอเนี่ยเริ่มขาดแคลนแล้วก็ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนนะคะเขาก็เลยมีการประกาศปรับลดระยะเวลาการกักตัว10วันเหลือ5วันเพื่อจะได้ให้คนทำงานเนี่ยกลับมาทำงานได้เร็วขึ้นนะคะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยสายการบินอย่าง Delta Airlines นะคะก็ขาดคนเพราะว่าเขาก็เจอปัญหานี้เหมือนกันแล้วเขาก็ยินดีให้พนักงานกลับมาทำงานโดยที่เขาบอกว่าใครไม่มีอาการเนี่ยก็รีบกลับมาทำงานได้นะคะแต่ว่าภายหลังทางสหภาพแรงงานเขาก็บอกว่าต้องดูอาการก่อนหลัง5วัน รวมถึงหลายๆฝ่ายเนี่ยก็ออกมาต่อต้านแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์นะคะถ้าหากว่ากลับไปทำงานแล้วก็กักตัวแค่5วันเนี่ยอาจจะเป็นการแพร่เชื้อมากขึ้น เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าบุคคลคนนั้นจะใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาหรือไม่ตามข้อกำหนดที่วางไว้ ซึ่งโดยรวมนะคะทั้งหมดเนี่ย มันก็ยังไม่เพียงพอต่อการรับมือกับสายพันธุ์โอมิครอนคนที่ติดเชื้อบางคนก็ไม่อยากกลับไปทำงานนะคะเพราะว่ากลัวติดเชื้อซ้ำส่วนทางรัฐบาลนะคะเขาก็มีการส่งทีมแพทย์ทหารเนี่ยไปช่วยเหลือตามโรงพยาบาลหลายๆแห่งนะคะที่ประสบกับปัญหาการขาดแคลนเจ้าหน้าที่อย่างเช่นรัฐมิชิแกนนิวเจอร์ซีย์นิวเม็กซิโกนิวยอร์กโอไฮโอโรดไอแลนด์แล้วก็อื่นๆอีกนะคะนอกจากปัญหาร้านค้าขาดของแล้วนะคะปัญหาของคนป่วยในโรงพยาบาลก็เป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งถึงแม้ว่าคุณจะใส่หน้ากากที่มีคุณภาพอย่างไรนะคะแต่ว่าเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยมันลอยอยู่ในอากาศได้เป็นเวลาหลายชั่วโมงการติดเชื้อเนี่ยมันก็ย่อมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะในโรงพยาบาลเพราะว่าหมอหรือว่าพยาบาลเนี่ยเขาก็จำเป็นที่ต้องถอดหน้ากากเพื่อรับประทานอาหารค่ะ ผู้เชี่ยวชาญนะคะก็กล่าวว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะคะแต่เราก็ไม่สามารถมองไปทางอื่นต่อไปได้นะคะเมื่อมีคนต่อต้านการฉีดวัคซีนซึ่งณสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาก็ต้องมาจบลงที่โรงพยาบาลและไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามทุกคนก็ต้องทำงานอย่างเต็มที่ทีมแพทย์หมอและพยาบาลทุกคนก็พยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อรักษาชีวิตของผู้ป่วยทุกคนอย่างเท่าเทียมกันค่ะ นอกจากยอดของผู้ป่วยที่พุ่งสูงขึ้นแล้วนะคะยอดผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้มาจากเฉพาะผู้ที่ติดโควิดเท่านั้น การที่เจ้าหน้าที่หรือว่าหมอขาดแคลนนะคะรวมไปถึงห้อง ICU เต็มเครื่องช่วยหายใจไม่พอนะคะคนป่วยที่ติดโควิดในโรงพยาบาลก็ล้นแย่งเตียงคนป่วยปกติรวมทั้งยังทำให้ผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคอื่นๆเนี่ยก็จะได้รับการดูแลไม่ได้เต็มที่นะคะอย่างพวกโรคแผลติดเชื้อแผลกดทับหรือว่าปัญหาความล่าช้าในการถอดเครื่องมือต่างๆอย่างหลอดสวนนะคะหรือแม้กระทั่งเกิดอุบัติเหตุในโรงพยาบาลอย่างเช่นคนไข้หกล้มเนี่ยก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่พอค่ะ มีรายงานข่าวจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะคะเขาก็รายงานว่าบางโรงพยาบาลเนี่ยมีผู้ป่วยเสียชีวิตในห้องน้ำหลังจากผู้ป่วยถอดสายออกซิเจนเองนะคะเพื่อลุกออกจากเตียง และสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็คือยอดรวมของผู้เสียชีวิตทั้งหมดในสหรัฐอเมริกาโอเคค่ะทั้งหมดก็เป็นภาพข่าวในช่วงที่ผ่านมานะคะที่เจอรี่ไม่ได้อัปเดตแล้วก็มาสรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะคราวนี้เรามาดูเรื่องของการแก้ไขปัญหาเพิ่มเติมของทางรัฐบาลนะคะสำหรับคนที่มีประกันก็เหมือนเดิมนะคะขอรับเงินคืนได้สูงสุด12ดอลลาร์โดยที่คุณต้องมีใบเสร็จกับต้องเช็คกับบริษัทประกันของคุณอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในเรื่องของการคืนเงินเนี่ยก็มีหลายฝ่ายบอกว่ามันอาจจะยังช้าเกินไปนะคะที่จะช่วยเหลือชาวอเมริกันเพราะว่ากว่าจะได้เงินคืนก็ต้องใช้เวลาอีกทั้งยังมีชาวอเมริกันอีกจำนวนมากเนี่ยไม่สามารถมีเงินซื้อชุดตรวจโควิดด้วยตนเองได้นะคะชุดหนึ่งราคาปกติก็ราวๆ24ดอลลาร์ส่วนราคา10กว่าดอลลาร์ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นราคาที่รัฐบาลตกลงกับบริษัทผู้ผลิตให้ลดลงนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาการระบาดของโควิด -19 ซึ่งตรงนั้นเนี่ยหมดอายุไปแล้วค่ะ ในตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญนะคะหลายฝ่ายเขาก็ไม่พอใจที่ทางภาครัฐดำเนินการช้านะคะในการแจกชุดตรวจโควิดด้วยตนเองแล้วก็เรื่องของการจัดหาหน้ากากอนามัยฟรีให้กับชาวอเมริกัน สมาชิกสภาคองเกรสบางคนนะคะกำลังเพิ่มแรงกดดันให้กับฝ่ายบริหารของโจไบเดนโดยให้ดำเนินการมากกว่านี้นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีการเสนอให้รัฐบาลกลางเนี่ยจัดหาหน้ากาก N95 3 ชิ้นให้กับ 1 คนผ่านแผนพระราชบัญญัติการผลิตเพื่อป้องกันประเทศหรือว่า DPA นะคะซึ่งเป็นกฎหมาย ที่ให้ประธานาธิบดีของสหรัฐมีอำนาจสั่งให้บริษัทต่างๆเนี่ยผลิตสินค้าและบริการเพื่อสนับสนุนการป้องกันประเทศค่ะหัวข้อนี้นะคะก็นำเสนอโดยวุฒิสมาชิกโรคันนานะคะจากรัฐแคลิฟอร์เนียแล้วก็เดโมแครตคนอื่นๆพร้อมด้วยเบอร์นี แซนเดอร์สนะคะ ซึ่งทางทำเนียบขาวเนี่ยก็รับเรื่องไว้แล้วนะคะแต่ว่ารายละเอียดเฉพาะยังไม่ชัดเจนรัฐบาลเนี่ยกำลังดำเนินการพยายามทำทุกอย่างนะคะโดยคันนากล่าวไว้ว่า เขาหวังว่าจะมีการประกาศครั้งใหญ่เร็วๆนี้ครั้งหนึ่งส่วนเรื่องของชุดตรวจโควิด -19 ด้วยตนเองที่รัฐบาลเตรียมแจก500ล้านชุดนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนวันนี้ก็มีอัปเดตมาแล้วนะคะเขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่วันพุธที่19มกราคมหรือว่าวันพรุ่งนี้นะคะชาวอเมริกันสามารถสั่งชุดตรวจหาเชื้อได้ฟรีจากรัฐบาลโดยให้คุณเข้าไปที่เว็บไซต์ covidtest.gov นะคะเดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ครั้งหนึ่งค่ะ ชุดนี้นะคะคุณสามารถรับได้4ชุดต่อครอบครัวโดยทางทำเนียบขาวแจ้งว่าจะมีการจัดส่งภายใน 7-12 วันนะคะหลังจากการสั่งซื้อ และทั้งหมดก็เป็นข่าวอัปเดตโดยรวมตามหน้าข่าวในวันนี้นะคะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เชอรี่ขอเสริมเข้ามานะคะคือคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆค่ะ ข้อมูลนี้นะคะมาจากพี่ที่เคารพคนหนึ่งนะคะเขาติดเชื้อโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยถ้าหากว่าคุณติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนแน่นอนนะคะว่ามันติดง่าย อาการก็คือเหมือนโรคไข้หวัด ก็คือจะมีอาการไอหรือว่าจามหรือว่าเป็นไข้เพลียนะคะ ทานยาก็จะดีขึ้น แล้วก็หายในเวลาต่อมานะคะ ซึ่งคุณก็จะพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน แต่ว่าถ้าหากว่าคุณต้องการจะตรวจหาเชื้ออีกครั้งหนึ่งด้วยชุดตรวจโควิด -19 ด้วยตนเอง หรือว่าตรวจกับทางโรงพยาบาลแบบ PCR นะคะ คุณจะพบว่าผลการตรวจของคุณยังเป็นบวกอยู่ค่ะ ตามผลทางการแพทย์นะคะ เขาบอกว่าเชื้อที่อยู่ในร่างกายของคุณหลังจากคุณหายจากอาการป่วยแล้วนะคะ เป็นเชื้อตาย ซึ่งจะอยู่ในร่างกายคุณถึง 90 วัน นับตั้งแต่วันที่คุณติดเชื้อ และเชื้อตายจะไม่สามารถแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นได้อีกนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวอย่างนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าจะเป็นเชื้อตายหรือว่าเชื้อเป็นที่อยู่ในร่างกายเรา อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ไปไหนไม่ได้ตั้ง 3 เดือน เพราะว่าต้องโชว์ผลเวลาที่เราจะเดินทางไปไหนมาไหนใช่ไหมคะ อันนี้คือคำตอบที่เจ้าหน้าที่ที่เขาตรวจ PCR แล้วก็ถามคนที่รู้จักที่เป็นหมอนะคะ เขาบอกว่า ระยะเวลา 90 วันเนี่ยหมายถึงว่านับตั้งแต่วันแรกที่คุณติด ซึ่งคุณอาจจะติดมาก่อนหน้านี้แล้ว โดยที่คุณไม่รู้ตัว บางคนอาจจะแค่เพลียๆหรือว่ามีไข้นอนพักก็หายนะคะ หรือว่าบางคนก็แค่ไอแค่นั้น จนมาถึงวันที่คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มป่วยหนักมากขึ้น โดยคุณต้องพึ่งยาแล้วค่ะ อันนี้คือคุณไม่มั่นใจแล้วว่าคุณจะเป็นไข้หวัดหรือว่าเป็นโควิด คุณก็ต้องตรวจหาเชื้อ ซึ่งผลออกมาเนี่ยมันเป็นบวก มันก็เลยทำให้ระยะเวลาสั้นยาวของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือพอคุณหายจากอาการทั้งหมดแล้วนะคะ หมายถึงไม่มีอาการแล้วดูปกติแล้วเนี่ย คุณต้องการเช็คผลอีกครั้งหนึ่ง ผลยังไงเนี่ยก็ออกมาว่าเป็นบวกค่ะ แต่โดยสรุปก็คือถ้ามีผลเป็นบวกก็คือคุณไม่ต้องตกใจ เพราะว่าคุณหายแล้วนะคะ ยังไงเนี่ยผลออกมาก็เป็นบวก แล้วก็สบายใจได้ว่าเชื้อตายที่อยู่ในร่างกายของคุณนะคะ ไม่สามารถแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นได้อีก แต่ถ้าหากว่าคุณไม่สบายใจนะคะ ก็สวมใส่หน้ากากอนามัยที่มีคุณภาพตลอดเวลาก็ได้นะคะ ส่วนโอกาสในการติดเชื้อซ้ำก็เกิดขึ้นได้ค่ะ และถ้าหากว่าใครเดินทางไปไหนมาไหนก็วางแผนให้ดีนะคะ แล้วก็ตรวจเช็คร่างกายให้ดีก่อนที่จะเดินทางจะได้ไม่เสียเวลานะคะเชอรี่ก็นำข้อมูลเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับใครๆหลายๆคนค่ะ ก็จบกันไปกับข่าววันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ